ที่นี่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านพะนีกี่นะครับตำบลพระธาตุ
อืม
หมู่ 7
อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก
อืม
สภาพก็โดยรวม
อย่างที่เห็น
ก็ประมาณนี้ครับเชิญดูข้างในนะครับเชิญ
ไปครับเชิญครับ
หลังจากที่เราได้สำรวจพื้นที่แล้ว
อ่า
คือทางที่นี่เขาขาด อุปสื่อการเรียน
อืม
สื่อการเรียนการสอน
อืม
หลักๆเลย
อืม
แล้วก็ยารักษาโรค อาหาร หลักๆเลยครับ ประมาณนี้
หลังจากเราได้มาสำรวจ นะครับพื้นที่ต่างๆในบริเวณรอบๆนะครับความต้องการอะไรต่างๆของ โรงเรียนชุมชนนี้ นะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขายังขาดอยู่ ฉะนั้นเราก็เติมเต็มให้กับหมู่บ้าน นะครับเพื่อพัฒนาโอกาสให้เด็กๆนะครับมีความรู้นะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ